ยินดีด้วยจากใจจริงที่เห็นพิธีกรคนเก่งแห่งสีสันบันเทิงเจินณิชชาพันธ์กลายเป็นเจ้าสาวผู้โชคดีคนแรกแห่งปีงู ทั้งอิ่มเอิบผุดผ่องพร้อมรับตำแหน่งเถ้าแก่เนี้ย หลังจากเจินตกหลุมรักความดีใส่ใจและเข้าใจทุกเรื่อง ของหนุ่มนักธุรกิจฟาร์มกุ้งและทายาท ซี พี เอฟ แนทสุภชัยวิเศษไพฑูรย์วันวิวาแสนอบอุ่นวันนี้ก็เลยเกิดขึ้นค่ะ ให้ครอบครัวบ่าวสาวและพี่ๆเพื่อนๆได้ร่วมยินดีกัน โดยตั้งแต่เช้าตรู่วันนี้เริ่มพิธีมงคล ยกขันหมากสู่ขอโดยประธานฝ่ายเจ้าบ่าวคุณอุทัยพิมพ์ใจชนและภรรยา ประธานฝ่ายเจ้าสาวคุณสมรักณรงค์วิชัยผู้บริหารช่องสามและอาจิมมยุรฉัตรพร้อมทั้งสองครอบครัว รับมอบสินสอดเงินทองพร้อมแหวนเพชรกว่าสองกะรัตที่คู่บ่าวสาวได้บรรจงสวมให้กันอย่างละมุนละไมจากนั้นฝ่ายเจ้าบ่าวต้องฝ่าด่านประตูเงินประตูทองเกือบ ยี่สิบ ด่านเพื่อขอเห็นหน้าเจ้าสาวที่นั่งรอเจ้าบ่าวในชุดลูกไม้สีชมพูอ่อน พร้อมเวลคลุมหน้า พอเจ้าบ่าวแนทหลุดด่านสุดท้ายมาได้เท่านั้น ถึงกับปรีเข้าหาเจ้าสาวพร้อมพูดคำว่าผมรักเจินทันทีแหมโรแมนติกต่อหน้าทารกำนันขนาดนี้ ชีวิตคู่คงมีแต่ความหวานฉ่ำชื่นสุขไปนิรันดร์แน่นอนค่ะ
รักเจนนะครับ ต่อไปนี้ก็คือได้ขอกับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับ ว่าจะดูแลนะครับ เจินให้ดีให้ดีกว่าคุณแม่กับคุณพ่อที่เราดูแลนะครับ และสัญญาว่าจะอยู่กันไปจนแก่จนไข้อะครับร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังมีพิธีศักดิ์สิทธิ์อำลาบุพการีที่ซาบซึ้งจนน้ำตาแห่งความปิติเอ่อล้นทุกคนในครอบครัวเจ้าสาว ก่อนจะมีพิธีส่งตัวเข้าเรือนหอค่ะ และตอนนี้ก็กำลังมีงานฉลองมงคลสมรสของบ่าวสาวเจินแนทที่ข่าวรายงานมาว่าหวานหยดกว่าพิธีตอนเช้าซะอีก พรุ่งนี้มาร่วมยินดีกับสาวเจินกันต่อกับสีสันบันเทิงนะคะ